สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่วาก็จะมาอัปเดตน้องปฐมให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ไม่ได้อัปเดตน้องปฐมให้ได้ชมกันนานแล้ว น้องปฐมคือน้องแมวพิการขาขาดนะคะ ที่แม่วารับมาดูแลนานแล้วนะคะ ปีกว่าเกือบสองปีแล้ว ตอนนั้นน้อง ขาขาดเป็นแผล ค่อนข้างเยอะนะคะ คุณหมอเขาจะ ตัดขาน้องทิ้ง แม่เกียงก็ติดต่อแม่วามาให้ ไปช่วยรับน้องนะคะ จากคุณป้านะคะ คุณยาย คุณยายหอม ท่านนี้นะคะ คือเจ้าของเก่าของน้องปฐมที่แม่วาไปรับมาจากนครปฐมนะคะ สภาพตอนมานี่นะคะ น้องจะเป็นเยอะเลยนะคะ ขานี่คือขาดขาดมาถึงตรง ข้อศอกเลยนะคะ ถึงข้อศอกเลยเนี่ยนะคะ วันแรกที่แม่วาไปรับน้องมา ก็ต้อง คอยล้างแผลให้น้อง แล้วก็ต้องพันแผลให้น้องด้วยนะคะ ตอนมาวันแรกก็ น้องก็ดุนะคะ ดุ แม่วาก็ไม่สามารถ ที่จะ ปล่อยน้องนะคะ รวมกับเพื่อนๆได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ น้องปฐมนี่นะคะ เขาไม่ใช่ว่าเขาจะกัดแต่เพื่อนๆนะคะ แม่วาเองน้องปฐมเขาก็กัดนะคะ ก็คือเขา เขาจะไม่คุ้น ไม่คุ้นกับ กับคนนะคะ แม่วาก็ต้องพาไปหาหมอนะคะ พาไปหาหมอให้หมอดูแผลบ้างนะคะ เพราะว่าเราต้องไปให้หมอดูว่าแผลน้องอะติดเชื้อหรือเปล่า ก็ต้องเลี้ยงน้องนะคะ อยู่ในกรง เพราะว่า คุณหมอนะคะ เขา เขา เขาสันนิษฐานให้ ให้ว่านะคะ น้องอาจจะเป็นไบโพล่า คือเป็นแมว เป็นแมวหลายอารมณ์นะคะ หนึ่ง คือเขาอาจจะมีปม มีปม ตรงที่ว่าเขาเจ็บแผลด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ น้องปฐมเขาถูกเลี้ยงมาโดยที่ว่าเขาจะอยู่ในกรงตลอดนะเวลานะคะ นี่นะคะ ทุกครั้งที่แม่วาจะทำแผลให้น้อง ก็จะโดนน้องกัด ทุกครั้งแทบทุกครั้งเลยนะคะ เป็นแมวตัวแรกที่กัดแม่วาบ่อยที่สุดแล้วก็หนักที่สุดนะคะ แต่ละครั้งที่น้องกัดแม่วาก็ต้อง บวมนี่นะคะ บวมขนาดนี้เลยนะคะ ต้องไปหาหมอฉีดยาทุกครั้งเลย ความสำเร็จนี้นะคะ ที่แม่วาช่วยน้องปฐมมานี่แลกมาด้วยรอยเขี้ยวน้องปฐมทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ โดนมาทุกรูปแบบเลยนะคะ ทั้งกัดทั้งข่วน โดนมาจนแบบ ชินนะคะ แต่แม่วาก็ไม่โกรธน้องนะคะ นี่นะคะ ก็กว่าจะ ทำให้น้องเขาได้อารมณ์ดีแล้วก็ดีขึ้นได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานะคะ ใช้เวลามาก เพราะว่าแม่วาก็ต้องรักษาทั้ง ร่างกายนะคะ แผลกายแล้วก็แผลใจน้อง เพราะว่าน้องเขามีมีปมในมีปมเป็นแผลในใจด้วยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะคะ หลายๆท่านที่ช่วยกันนะคะ ซื้ออุปกรณ์นะคะ รักษา แผลให้น้องนะคะ ก็นี่นะคะ อ้อมกอดแรกของแม่วาที่เคยได้สัมผัสกอดเขา คือวันนั้นแม่วาพาน้องเขาไปตัด ไปผ่าตัดติ่งก้อนเนื้อนะคะ ที่มันยื่นออกมาเยอะ เขาเขากลัวแม่วาทิ้งนะคะ ก็จะร้องหาแม่วาให้แม่วากอดเขาตลอดเวลา นี่ก็คืออ้อมกอดแรกนะคะ ที่เคยกอดเขา มาจนถึงวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ยังไม่หายดีเท่ากับวันร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าน้องปฐมเขาเขาขาขาดขาหน้า มันคือขาที่ที่ต้องใช้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเวลาเดินหรือเข้ากระบะทราย ทุกอย่างก็คือมันสำคัญนะคะ ขาหน้าไม่เหมือนขาหลัง ขาหลังเขายังแบบแบบเราหลีกเลี่ยงได้ แต่ขาหน้านี่คือเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องใช้งานทุกวัน แผลมันก็เลย เป็นค่อนข้างยาวนานนะคะ ก็ทำใจแล้ว เพราะว่าตอนที่ว่าแม่วาพาไปหาหมอครั้งแรกๆเลยนะคะ คุณหมอเขาเขาบอกแม่วาแล้วว่า ถ้าคิดจะไม่ตัดขาให้น้องก็คือถ้าจะรักษาแผลก็ต้องใช้ เวลาระยะยาว ยาวมากเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นเป็นขาที่เราจะต้องใช้ทุกวันอยู่แล้ว เพราะเขาต้องยัน แม่วาก็ลองดูนะคะ บอกกับคุณหมอว่าเราลองดู เพราะว่า หนึ่งแม่วาสงสารน้อง เขามีผมมีมีปมในใจอยู่แล้ว เขาเขาเป็นแมวที่อารมณ์ดุร้ายอยู่แล้ว ถ้าแม่วาคิดว่าถ้าน้องตัดขาน้องทิ้ง แล้วให้เขาเหลืออยู่แค่สามขา แม่วาก็คิดว่าน้องก็คงจะหงุดหงิดมากกว่านี้ ก็คงจะ อารมณ์ยิ่งกว่านี้นะคะ แม่วาก็เลยใช้ความพยายามแล้วก็ใช้ความอดทนมากๆเลยนะคะ ก็ สองคนนะคะ ทั้งคนทั้งแมว ก็ใช้ความอดทนกันทั้งคู่เลยนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ที่ ทำให้แผลน้องนะคะ จากที่ กว้างแล้วก็ใหญ่แล้วก็อักเสบ กว่าจะทำให้แผลน้องแห้งแล้วก็หดเหลืออยู่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ใช้เวลาระยะเวลาก็เกือบถึงสองปีเลยนะคะ ก็ ดูแลกันไปนะคะ เพราะว่าตั้งใจยื้อยื้อขาน้องเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว ไม่อยากให้น้องเขามีปมที่จะต้องมาเดินสามขาอีกนะคะ เพราะว่าเขาเคยใช้ชีวิตปกติถึงเขาจะมี สี่ขาแต่ว่าเขาสี่ขาแบบไม่สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็อยากจะให้เขาคิดอยู่แบบนี้นะคะว่าเขามีสี่ขา ถ้าตัดขาเขาทิ้งไป ก็ไม่อยากจะนึกภาพนะคะว่าเขาจะต้องเดินโยกเยกโยกเยกแบบไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามี ไม่ถึงสี่ขาแต่ก็เขาก็ใช้ขาที่ขาดนะคะยันด้วย ก็เหมือนเขาใช้เดินสี่ขา โดยครบนะคะ ก็ถึงจำเป็นนะคะ แม่วาก็เลยตั้งใจที่จะยื้อขาน้องเอาไว้นะคะ ไม่ให้ตัดขาน้องไว้ก็ทำทุกวิถีทางนะคะ ดูแลตั้งใจก็ดูแลรักษาขาข้างนี้ของน้องเอาไว้ มาถึงจนวันนี้นะคะ ก็ คิดว่าประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งนะคะ ถึงจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ หนึ่งก็คือเราเราอุ่นใจได้แล้วนะคะ เพราะว่า ขาน้องนี่คือมันไม่ติดเชื้อ มันไม่มีการติดเชื้อ แล้วก็มันก็ไม่อักเสบ น้องน้องสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแล้ว คือแผลมันก็เริ่มดีขึ้นไปใน แนวที่ดีนะคะ ก็วันนี้นะคะ แม่วาก็ มานั่งเล่นกับน้องนะคะ แม่วาก็จะถ้ามีเวลาก็จะมานั่งเล่นกับเขา จะมานั่งพูด นั่งเล่นกับเขานะคะ เพราะว่าเราก็ต้องคอยเยียวยาจิตใจน้องด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าขังน้องไว้แต่ในกรงอย่างเดียวแล้วเราไม่เคยสนใจนะคะ แม่วาก็จะคอย จะคอยลูบๆจับๆนะคะ ทั้งทั้งจับทั้งกลัวนะคะ แต่เราก็ต้องคอยเซฟตัวเองนะคะ นี่นะคะ แม่วาก็นั่งมีหน่วยกล้าตายนะคะ น้องดวงดี เขาน้องเป็นน้องปฐมถึงจะเป็นแมวที่ดุนะคะ แต่เขาเขารักแมวเด็กนะคะ เขาหลงแมวเด็ก แม่วาเคยแล้วนะคะ รุ่นรุ่นแรกๆรุ่นก่อนนั้นของน้องมีตังแม่วาเคยเอาไว้ในกรงเป็นเพื่อนเขา น้องปฐมเขาก็เล่นกับน้องนะคะ เขาไม่กัดน้อง น้องปฐมเขารักแมวเด็กแต่เขาไม่ชอบแมวโตนะคะ แมวโตของแม่วาถ้าเดินผ่านเขานี่เขาจะขู่นะคะ แต่ถ้าเป็น แมวเด็กนะคะ เขาถึงกับหลงนะคะ รัก อยากเล่นกับน้องนะคะ ก็วันนี้ก็มาอ้อนแม่อ้อนแม่นะคะ น้องปฐมเขาเป็นแมวแมวที่ อยากจะให้เราพูดจาดีๆเพราะๆกับเขานะคะ เขาไม่ชอบ เสียงดัง ถ้าเราจะคุยกับเขานี่บางครั้งเราต้องใช้คนแบบเสียงสอง เสียงอ่อนเสียงหวานนะคะ เขาจะชอบ แต่ถ้าเกิดเราเสียงดังปุ๊บนี่นะคะ เขาไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวอารมณ์อารมณ์ดุร้ายอยู่แล้ว เวลาคุยกับเขานี่ก็คือเราจะต้องพูดจาเพราะๆ พูดจาดีๆนะคะ ปลอบเขา ก็พยายามลูบเขา แต่ก็ยังอุ้มไม่ได้นะคะ กัดนะคะ ก็จับไปลูบไปก็คอยระแวง เราก็ ต้องคอยเยียวยานะคะ จิตใจของน้องนี่นะคะ แผลตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ แผลตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ บางทีเราลูบๆนะ เขาก็จะแหวงแงบนี่นะคะ เนี่ย แผลนะคะ ณ ปัจจุบัน ณ ตอนนี้ ถึงจะเหลือครึ่งขานะคะ แต่น้องเขาก็ใช้นะคะ ใช้ขาที่ครึ่งที่เหลือก็ยืนยัน เวลาเข้ากระบะเขาก็เอาขาข้างที่ขาดเนี่ยนะคะ กบทรายนะคะ กบทราย เขาก็ใช้ใช้นะคะ ใช้ขาส่วนที่ขาดไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช้เลยนะคะ ถ้าน้องไม่ใช้ขาข้างที่ขาดช่วยเยอะนะคะ ป่านนี้แผลคงแห้งหายไปนานแล้วนะคะ เพราะว่า น้องเขาใช้ใช้ใช้งานทุกวัน แล้วก็เดินแล้วก็ยันทุกวัน แผลมันก็ไม่หายสักทีนะคะ แม่ว้าก็ได้แต่ทายา กินยาบ้าง ก็รักษาดูแลกันไปนะคะ จน เหลืออีกแค่นิดเดียวแค่นั้นเองนะคะ ก็ จะเป็นปกติแล้วนะคะ ก็อีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ที่แม่วา ได้ช่วยน้องไว้นะคะ ก็คืออีกเคสหนึ่งที่ รับน้องมาดูแลด้วยใจนะคะ ต้องใจจริงๆนะคะ เพราะว่า มันต้องใช้ความดูแลแล้วก็เอาใจใส่ แล้วก็แถมต้องมาเจ็บตัวด้วยนะคะ การที่ว่าน้องกัดแม่วานะคะ แม่วาเข้าใจเขาก็คือเขาเขา เขาไม่เคยได้รับความรักเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเลย คือเขาโดนขังแต่อยู่ในกรงแคบๆ แล้วก็เจ้าของเก่าเขาก็ไม่เคยมาจับมากอดมาลูบ แล้วน้องเขาก็เจ็บแผลมาตลอดเลยตั้งแต่เล็กๆเลย กัดแทะเท้าตัวเองมาตั้งแต่เล็กๆ แทะแทะไปแทะมาแทะจนขาดเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ด้วยความเจ็บด้วยความที่ไม่เคยได้รับความอบอุ่น น้องก็เลยเป็นแมวที่หลากหลายอารมณ์นะคะ บางอารมณ์ก็เหมือนอยากจะรักแม่วานี่นะคะ อ้อน บางอารมณ์ก็กัด แม่วาก็เข้าใจน้องนะคะ ทุกครั้งที่เขากัดแม่วา แม่วาก็เลยไม่คิดที่จะโกรธน้อง สงสารน้องด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ ดูแลกันไปนะคะ จนถึงบัดนี้แล้ว สุดท้ายนี้นะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ได้เมตตาน้องปฐมบางท่านก็ ส่งอาหารที่น้องปฐมชอบมาให้ แล้วแรกๆนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันซื้ออุปกรณ์ล้างแผลให้กับน้อง ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ช่วยต่อแข้งต่อขาให้น้องนะคะ ที่ไม่ต้องให้น้องไปตัดขา ก็ขอ ให้ทุกๆท่านนะคะ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ขอบพระคุณมากๆค่ะ